กู้ภัยพบร่างหนุ่มดำน้ำลงยิงปลาจมน้ำดับเขื่อนลำตะคอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงเป็นอย่างไรเรามาติดตามพร้อมกันครับ สวัสดีครับผมฮั่นอัญญาวารินกับรายการ AYAWARYNE เล่าข่าวเชื่อมธรรมซึ่งเป็นรายการที่เล่าข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมไทยและนำธรรมะเข้ามาจับประเด็นในการวิเคราะห์ข่าวเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณาในอีกแง่มุมหนึ่งจากข่าวที่ทุกท่านได้เคยเสพไปนะครับซึ่งในหัวข้อข่าวในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็นำมาจากไทยรัฐออนไลน์นะครับในวันที่ 19 มีนาคม 2564 นะครับซึ่งมีพาดหัวข่าวว่า กู้ภัยโคราชพบร่างหนุ่มจมน้ำดับนะครับหลังดำน้ำลงยิงปลาในเขื่อนลำตะคองไม่โผล่นะครับเนื้อหาในข่าวเนี่ยก็มีดังนี้นะครับหน่วยกู้ภัยที่สีคิ้วโคราชออกค้นหาหนุ่มวัย 30 ปีหลังดำน้ำลงยิงปลาในเขื่อนลำตะคองนะครับไม่โผล่ขึ้นจากน้ำอีกเลยนะครับร่วมค้นหาร่วมวันก็ไม่พบนะครับจนในที่สุดเนี่ยก็พบร่างในสภาพที่แข็งตัวแล้วนะครับจึงส่งให้ญาติ นำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ ในเหตุการณ์นี้นะครับก็เมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับของวันที่ 19 มีนาคม 2564 เนี่ยร้อยตำรวจเอกรัฐนะครับลาดหนองขุ่นรองสารวัตรสอบสวนสภ.คลองไผ่นะครับอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอำเภอสีคิ้วนะครับว่าพบศพชายที่ดำน้ำลงไปยิงสัตว์ น้ำในเขื่อนลำตะคองแล้วก็ไม่โผล่ขึ้นมานะครับจึงเดินทางไปร่วมตรวจสอบพบกับหน่วยกู้ภัยเนี่ยกำลังนำร่างของนายอนันต์ถางโพนะครับอายุ 30 ปีนะครับเป็นชาวเขาพลิกนะครับ ตำบลคลองไผ่นะครับสวมใส่กางเกงขาสั้นสีดำเสื้อแขนสั้นสีน้ำเงินนะครับ ที่ใบหน้าเนี่ยคาดแว่นตากันน้ำสีดำขึ้นจากน้ำนะครับสภาพศพเนี่ยเริ่มแข็งตัวแล้วนะครับจึงให้หน่วยกู้ภัยเนี่ยนำศพเนี่ยไปส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลสีคิ้วนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อคืนวันที่ 18 มีนาคม 2564 เนี่ยเจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ภัยเทศบาลตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วเนี่ยพร้อมด้วยญาติของนายอนันต์ผู้ตายนะครับได้เดินทางเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกรัฐว่านายอนันต์เนี่ยซึ่งมีอาชีพหากุ้งหาปลา ขายมานานนับ10 ปีแล้วนะครับได้ถือปืนฉมวกสำหรับยิงสัตว์น้ำดำลงไปในเขื่อนลำตะคองนะครับเพื่อหายิงกุ้งปลาที่มักจะออกหากินในเวลากลางคืนนะครับโดยนายอนันต์เนี่ยได้คาดแว่นตากันน้ำแล้วก็ไฟฉายไว้บนหน้าผากลงไปในน้ำเหมือนทุกครั้งนะครับแต่ในครั้งนี้เนี่ยนายอนันต์ดำน้ำลงไปนะครับนานร่วมชั่วโมงก็ไม่โผล่ขึ้นมาจากน้ำเลยนะครับญาติที่ไปด้วยเนี่ยก็มั่นใจว่าจะต้องเกิดเหตุร้ายนะครับก็เลยรีบนำความนี้มาแจ้งกับตำรวจนะครับ จากข้อมูลในส่วนนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่า เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมีต้นสายปลายเหตุเนี่ยที่แท้จริง มา จากอะไรนะครับซึ่งผมก็จะนำธรรมหลักธรรมของ ตถาคตนะครับหรือว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะครับนำหลักธรรมของท่านเนี่ยมาจับประเด็นกับเหตุการณ์ข่าวในครั้งนี้นะครับ เรามาดูกันก่อนครับว่าสิ่งที่ ท่านอนันต์เนี่ยได้ทำเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับจะเห็นว่ามีการ จับปลาจับกุ้งนะครับก็คือหาสัตว์ในเขื่อนลำตะคองนะครับเพื่อนำมาขายหรือนำมาอุปโภคบริโภคอะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งในธรรมข้อนี้นะฮะมันจะเป็นในส่วนของ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในวิบากกรรมอย่างเบาเนี่ยนะครับ ในเกี่ยวกับการทำผิดศีลเนี่ย ในข้อนี้ผมจะเจาะจงไปที่เรื่องการฆ่าสัตว์เป็นหลักนะครับเพราะว่าในข่าวนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการฆ่าสัตว์นะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูในส่วนนี้นะครับผมขอยกพระสูตรนี้มาเลยนะครับ ภิกษุทั้งหลาย ปาณาติบาตนะครับแปลว่าการฆ่าสัตว์นะครับที่เสพทั่วไปแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งปาณาติบาตของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงเลยนะครับก็คือวิบากที่เป็นไปเพื่อมีอายุสั้นนะครับจะเห็นว่าคุณอนันต์เนี่ยนะครับก็มีอายุเพียงแค่30ปีเท่านั้นนะครับก็ได้เสียชีวิตลงนะครับจากการจมน้ำในเขื่อนลำตะคองนะครับซึ่ง เหตุอันนี้ก็คือเป็นวิบากกรรมอย่างเบาที่สุดนะครับถ้าแบบหนักเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ การไปกำเนิดเป็น ไปเป็นสัตว์นรกนะครับไปเป็น สัตว์เดรัจฉานนะครับแล้วก็เป็นไปเพื่อเปรตวิสัยนะครับซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยก็มีพระสูตร ที่อ้างอิงจากสิ่งที่ทำให้คุณอนันต์เนี่ยมีอายุสั้นเหลือเพียง30 ปีเท่านั้นเองด้วยนะครับในพระสูตรนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ หัวข้อเรื่องนะครับก็คือเหตุที่ทำให้มนุษย์เนี่ยเกิดมาแตกต่างกันนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย นะครับผมจะขออนุญาตยกพระสูตรส่วนนี้มาเลยนะครับ นะฮะ สุภมานพ โตเทยบุตรได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ ปรากฏความเลวและความประณีตนะครับคือมนุษย์ทั้งหลายย่อมปรากฏมีอายุสั้น มีอายุยืนมีโรคมากมีโรคน้อยมีผิวพรรณทรามมีผิวพรรณงามมีศักดาน้อยมีศักดามากมีโภคะน้อยมีโภคะมากเกิดในตระกูลต่ำเกิดในตระกูลสูงไร้ปัญญามีปัญญา ข้าแต่ พระโคดมผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ปรากฏความเลวและความปราณีต พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยตรัสว่ามานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและปราณีตได้ ข้าพระองค์ย่อมไม่ทราบเนื้อความโดยพิสดารของอุเทศ ที่พระโคดมผู้เจริญตรัสโดยย่อมิได้จำแนกเนื้อความโดยพิสดารนี้ ขอพระโคดมผู้เจริญได้โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยประการที่ข้าพระองค์จะพึงทราบเนื้อความแห่งอุเทศนี้โดยพิสดารด้วยเถิด มานพถ้าอย่างนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าวต่อไปสุภมานพโตเทยบุตรทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าชอบแล้วพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสดังนี้ว่า มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้ มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิตเขาตายไป จะเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกถ้าเกิดเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จักเป็นคนมีอายุสั้น เราจะเห็นในส่วนนี้นะครับว่าการที่ฆ่าสัตว์นะครับ ทำเป็นผู้มักทำให้ชีวิตสัตว์เนี่ย ตกล่วงนะครับเป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดเนี่ยหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิตเนี่ยเมื่อตายไปก็ถ้าอย่างหนักเลยก็จะลงนรกเลยนะครับไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับไปเป็นเปรตวิสัยนะครับแต่ถ้าแบบเบาที่สุดก็คือจะเป็นคนมีอายุสั้นนะครับ ต่อเลยนะครับมานพปฏิปทาเป็นไปเพื่อความมีอายุสั้นนี้คือเป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเหี้ยมโหดมือเปื้อนเลือด หมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิตนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นปฏิปทาเพื่อที่จะ ทำให้คน แต่ละคนนั้นมีอายุสั้นนั่นเองอันนี้ก็คือเหตุผลนะครับนะครับ โอเคทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า นะครับ สิ่งที่คุณอนันต์เนี่ยได้ทำจากในข่าวนะครับก็คือมีการหาเลี้ยงชีพนะครับจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี้นะครับดำรงชีพเนี่ยมาเป็นระยะเวลากว่า10 ปี นะครับก็คือเขาก็มาหาปลาอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็เป็นรายได้หลักของเขาด้วยทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของ ตัวนี้นะครับในเรื่องของอาชีพนี้เนี่ยนะครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้มีหลักธรรมอะไรเนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าไปสามารถนำมาพิจารณาได้บ้างนะครับในส่วนนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้เข้าไปดูในส่วนของเรื่อง มรรคมีองค์8นะครับก็คือหนทางสู่การเป็นอริยะ8ทาง8อย่างด้วยกันนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็ในอริยมรรคมีองค์8นี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยความเห็นชอบนะครับสัมมาทิฏฐินะครับ2ก็คือความดำริชอบสัมมาสังกัปปะ3ก็คือวาจาชอบสัมมาวาจา4ก็คือการงานชอบสัมมากัมมันตะนะครับ5อาชีวะชอบสัมมาอาชีวะนะครับ6ความเพียรชอบสัมมาวายามะนะครับ7ความระลึกชอบสัมมาสตินะครับ8ความตั้งมั่นชอบสัมมาสมาธินะครับในส่วนในข่าวนี้เนี่ยผมก็ขอจับประเด็นในเรื่องของ ใน3ส่วนก่อนละกันนะครับเพราะว่ามันจะตรงกับเนื้อข่าวเนี่ยที่สุดแล้วนะครับก็คือเรื่องแรกก็คือจะเป็นในเรื่องของความดำริชอบนะครับความดำริชอบเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้นะครับก็จะยกพระสูตรเช่นเดียวกันนะครับ ของตถาคตนะครับที่ได้ตรัสกับเหล่าภิกษุไว้นะครับ ภิกษุทั้งหลายความดำริชอบเป็นอย่างไรนะครับ ภิกษุทั้งหลายความดำริ ในการออกจากกามความดำริในการไม่พยาบาทความดำริในการไม่เบียดเบียนนี้เราเรียกว่าความดำริชอบจะเห็นว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเบียดเบียนถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเข้าข่ายใน ตรงนี้ก็อาจจะทำให้การกระทำนี้อาจจะไม่ได้เป็นความดำริที่ชอบนะครับเป็นความดำริที่ไม่ชอบนั่นเอง นะครับในส่วนนี้นะครับส่วนต่อมานะครับที่สามารถนำมาจับประเด็นได้นะครับกับข่าวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ การงานชอบครับนะครับก็จะยกพระสูตรมาเช่นเดียวกันนะครับภิกษุทั้งหลายการงานชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายเราเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้การเว้นจากการ ประพฤติผิดในกามทั้งหลายนะครับนี้เราเรียกว่าการงานชอบจะเห็นว่า1การงานชอบตรงนี้นะครับก็จะต้องเว้นจากการฆ่าสัตว์นะครับ ไม่ลักทรัพย์นะครับแล้วก็เว้นจากการประพฤติผิดในกาม แสดงว่างานที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าสัตว์อันนี้ผม อาจจะไม่ได้แบบไปโจทย์ใครนะครับที่อาจจะต้องเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวด้วย งานนี้นะครับแต่ว่าในหลักธรรมของตถาคตเนี่ยก็ได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าการงานชอบเนี่ยมันจะต้องเว้นจากการฆ่าสัตว์นะครับเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้นะครับเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายนะครับจึงจะเรียกว่าการงานชอบดังนั้นเนี่ยผมก็ขออนุญาตรีเลทกับสิ่งที่ท่านเนี่ยได้ทรงตรัสเอาไว้เนี่ยกับข่าวนี้แล้วกันนะครับว่า สำหรับทางคุณอนันต์เนี่ยอาจจะไม่ทำการงานเนี่ยมิชอบ นะครับเพราะว่า เกี่ยวข้องกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองนะครับในส่วนต่อมาที่สามารถเอาเรื่องอริยมรรคมีองค์8เนี่ยมาจับประเด็นได้ก็จะเป็นในส่วนของอาชีวะชอบ นะครับก็คือพระสูตรก็จะว่าอย่างนี้ครับภิกษุทั้งหลายอาชีวะชอบเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในกรณีนี้ละการหาเลี้ยงชีพที่ผิดเสียสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการหาเลี้ยงชีพที่ชอบ นะครับนี้เราเรียกว่าอาชีวะชอบ นะครับก็คือต้องหาเลี้ยงจากการไม่เบียดเบียนนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะไปลิงก์กับเรื่องของการงานชอบนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะฝากให้แบบทุกท่านเนี่ยลอง ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้นะจากข่าวของคุณอนันต์นะครับที่จะเป็น case study บุญนะครับให้กับเราในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการอย่า ไปเบียดเบียนอย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยวิบากอย่างเบาที่เราจะโดนแน่ๆนะครับก็คือทำให้มีเราเนี่ยมีอายุที่สั้นนะครับถ้าอย่างหนักเลยนะครับเราทำบ่อยจัดๆเลยแบบเป็นนิสัยเป็นอาจินเลยเนี่ยเราอาจจะลง นรกนะครับหรือว่าลงอบายทุคติได้เลยนะครับก็คือเป็นทั้งสัตว์นรกเป็นทั้งสัตว์เดรัจฉานและก็เป็นทั้ง เปรตวิสัยนะครับยังไงผมก็ขอฝากทุกท่านเนี่ย ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลนะครับ ก็คือศีลห้านั่นแหละนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของ AYAWARYNE เล่าข่าวเชื่อมธรรมในวันนี้นะครับซึ่งก็คือAYAWARYNE สุดยอดน้ำมันเหลืองมงคลแห่งสยามนะครับที่รวมสุดยอดศาสตร์และศิลป์ที่ดำรงอยู่ในวัฒนธรรมสยามประเทศไว้ในหนึ่งเดียวนะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนั้นลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องอริยมรรคมีองค์8นะครับก็คือหนทางสู่การเป็นอริยะนั่นเองนะครับที่พระพุทธเจ้าได้ทรง วางเอาไว้ที่มีทั้ง8ข้อถ้าปฏิบัติตามนั้นได้ปุ๊บรับประกันได้เลยว่าเราจะพบกับความเจริญอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมฮั่น AYAWARYNE ก็ ขอฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ สามารถคอมเมนต์นะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งข้อมูลคอมเมนต์ว่าเราอยากให้ผมเนี่ยพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถส่งมาให้ผมได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วถ้าใครต้องการอยากจะได้สื่อธรรมะนะครับดีๆแล้วก็ฟรีนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจอัญญวาริน ของเราได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะแปะหน้าของ รูปของหน้าเพจเอาไว้ให้นะครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาสอบถามปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องธรรมเรื่องปัญหาชีวิตนะครับยกเว้นเรื่องเงินนะครับถ้าเรื่องเงินน่าจะคุยกับทางธนาคารน่าจะสะดวกกว่านะครับถ้าเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องแนวทางการดำเนินชีวิตอะไรอย่างนี้แล้วต้องการทำเข้าไปในการประกอบในการใช้ชีวิตเนี่ยก็เราก็ยินดีที่จะมอบสื่อดีๆให้ฟรีเลยนะครับในส่วนนี้นะครับยังไงผมฮั่นอัญญวารินกับ EP ที่3ของเราในวันนี้ก็จะต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ